ติพ่อกับแม่พยกินแสบกกันปอาติมีเห็ดแคม้นอ้โอ้ม่เห็นเหนนิ้วชิ้นเลยงาน้ <c oughs> อยนึงกับพ่อก่ามน้อยนึงกับพอ่อก่ามน้อยเดียวง่ <c oughs> าไ <c oughs> ม่ร้ายบ่ได้บ,บ่ไม่ได้มาพอเตะได้รอบ่รอจะบอกหยองแม่นบ่เถะป้าติ <c oughs> จะมาหนีบ่ไม่อย่างหรุจะลัก,กี่ขนม ้เขาบ้าอ้าวเขาไม่ได้รักกินจะกินโฮ้ยใจเย็นๆย็นอตีสุดหล่อใจเย็นๆย็นอตีสุดหล่อภาสาพื้นถิ่นกินเนาะไม่ได,ด้พอจะกินหรออ้าวอตีขอขอกินขนมแนป้าได้ป้าได้อ้าวพ่ออยากกินขนมแห้งเขา,าไม่ใช่เลยอีมอตีคนหล่ออตีคนหล่อ,อ ก็ได <c> ้จะรออลีเห็นดีมากหย่อนก็ไปวะยางย่้ารอวะยังม่เศาได้ตีใครนี่แหละเอาไม่เฮงของเงี่ยจะเอาไปบร้าโอ้ยบ่มีดอกว่าหาอีกโอ้ยไม่เฮงคนงไม่เฮงคนเงีงามแห่งว่ลูกงาม ไอตี้จะยาปากหวานหลายเมย์ปวดเป็นคนมักหยองดอกลูไอตี้ฝากบอกพ่อจะได้เด้อว่าอย่าสิกินเบียร์หลายป้าเจจะยาสิกินเบียร์หลายเด้อเออข้าสันจะไปบอกแม่จะได้เด้อว่าอย่าสิจมดุหลายพี่ค์จะยาสิจมดุหลายเด้อเออข้าสันฝากบอกพ่อจะอีกได้เด้อว่าอย่าสิรักเงินเมย์ป้าเจจะยาสิรักเงินเมย์เด้อเออข้าสันโอ๋อข้าสิจะไปบอกแันเองคุณ บอกเขียดอตีเมเขียดพอจะแห้งบอกพอมาง่เมไว้ไว้โรสปเจ๊ปเต๊ผ้าลูกสีของลินเนี่ยโอ้ยเมื่อวานนี่ก็ไปเราเดมมันนี่ก็ซืไปอีกบอบเซื้อดอกอ่ะก็สวรรค์บาบี้ทิ้งไว้จะให้มีนสาวกาสวรรค์บาบี้ทิ้งไว้จะให้มีนสาวชื่อยาวาอยาวาไปไปไปเจ้าซื้อเอาอย่างเกาะเอาของดีลาบูบูโอเคผู้ใดมีผู้สาวบรมีอยังบรมีอยงมีง่ามีง่า แล้วว่างเงินหรือจะแต่งตัวแบบนี้ไ่ได้ไหเอาเป็นยังหรืออตีหัวใช่อตีหัวซช่่าง่อยอ้ยน้าคืออึงนี่ คเจากก ima, ้ากระยิสิมากว่ะข้ามหนีไล่ที่ลูกจากรกะหูว่าเมหแผดแทร่มนตามใจจุ๊กๆุกจุกจุกจุก๊จจอ้าวไม่เห็น่างนี่ไลไอตี้ว้าวแบบนี้เรื่อยๆเม่กระเคินเป็นได้แห้งคนหมามอกยอเลิลลลไปเลยค่ะไปทำไมไปทำไม